โรงหนังเก่าใจกลางเมืองยังคงเปิดให้บริการแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีโรงหนัง ที่ปรับปรุงใหม่ มีการตกแต่งใหม่หมดแต่ยังคงรักษาความคลาสสิกไว้ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ หรือเสาโค้งที่มุมทางเดินอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปคือที่นั่ง G13 ที่ไม่มีใครกล้าจอง สมชายเพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้และตัดสินใจไปดูหนัง หลังจากวันที่ทำงานหนักมาเขาไม่รู้ว่าโรงหนังแห่งนี้มีเรื่องเล่าปากต่อปากเกี่ยวกับที่นั่ง G13 ที่ใครก็ไม่กล้านั่ง เพราะทุกคนที่เคยนั่งที่นั่นมักจะพบกับอุบัติเหตุแปลกๆ เช่นรถชน หรือเดินพลัดตกบันไดจนบางครั้งมีการพูดถึงในข่าว เมื่อสมชายไปถึงโรงหนังเขารู้สึกตื่นเต้น กับบรรยากาศเก่าแก่ของสถานที่แม้จะมีการปรับปรุงใหม่ แต่กลิ่นอายของความคลาสสิก ยังคงอยู่เมื่อเขาไปถึงช่องจำหน่ายตั๋วพนักงานเด็กชายขายตั๋วยิ้มให้เขาและชี้ไปที่ที่นั่ง G13 ท่านจะนั่งที่ไหนครับ เด็กชายถาม สมชายดูตั๋วของตัวเองและชี้ไปที่ที่นั่ง G13 ที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง ที่นั่นครับ เด็กชายทำหน้าสงสัยเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองสมชายด้วยสายตาที่เหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง พี่ อย่านั่งตรงนั้นเลยครับมันมีคนนั่งอยู่แล้ว เด็กชายพูดเสียงเบาแต่มันทำให้สมชายรู้สึกแปลกใจ สมชายหัวเราะเบาๆแล้วตอบกลับไป ขอบใจนะแต่คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งผมจองที่นั่งแล้ว เด็กชายยังคงมองสมชายด้วยแววตาไม่มั่นใจ แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรเขาได้แต่ยิ้มและส่งตั๋วให้สมชาย สมชายเดินไปที่ห้องฉายหนังเขาเห็นที่นั่ง G13 ตั้งอยู่ตรงกลางห้องแต่ไม่คิดอะไรมากนักเขาคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าธรรมดาคงไม่มีอะไรจริงจังหรอก เมื่อเขานั่งลงที่นั่งนั้นและปรับตัวให้สบายเขาก็เริ่มสังเกต เห็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในห้องฉายหนัง ไม่ทันเริ่มต้นเขาก็เห็นเงาบางอย่างในจอมืดที่อยู่ทางด้านซ้ายของห้อง เงานั้นดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวย้อยลงมากลาง หลังเธอนั่งอยู่ในท่าก้มหน้าราวกับว่าเธอกำลังหลบหนีจากใครบางคน สมชายพยายามหันไปมองอย่างเต็มตาเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่แสงเงาของตัวโปรเจคเตอร์หรือภาพหลอน จากการสะท้อนของแสงที่สะท้อนจากหน้าจอแต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สบายใจ หนังเริ่มต้นและเขาพยายามตั้งสมาธิ ให้กลับมาที่จอภาพเขาพยายามคิดว่าเป็นแค่ความรู้สึก ผิดปกติจากความเครียดที่สะสมมาแต่ขณะเดียวกันเขาก็ยังรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ที่เขาตลอดเวลา ระหว่างทางที่หนังดำเนินไปสมชายรู้สึกเหมือนมีเสียงบางอย่างที่คอยขยับไปมาจากทางด้านข้าง แต่เมื่อหันไปดูเขาก็ไม่เห็นอะไรเลยชั่วขณะนั้น เขารู้สึกหนาวเย็นขนลุกขึ้นมาเขาพยายามลบความคิดเหล่านั้นออกจากหัวและมุ่งมั่นที่จะดูหนังให้จบ แต่เมื่อหนังจบสมชายเดินออกจากโรงหนังเขายังคงคิดถึงเงาของหญิงสาวที่เขาเห็นในตอนนั้น มันเหมือนกับเธอกำลังรออะไรบางอย่างหรือกำลังหาทางออกจากที่นั่น สมชายเดินไปที่ทางออกเขาหันไปมองที่นั่ง G13 อีกครั้ง และเห็นเพียงแค่ความเงียบงัน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่เขารู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างติดตามเขาอยู่ และเขาก็ไม่ได้รู้ว่าอันตรายที่แท้จริงจะตามมาเมื่อเขากลับถึงบ้านคืนนี้ หลังจากกลับถึงบ้านสมชายยังคงรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงหนังเขาพยายามลืม เรื่องที่เขาเห็นในคืนนั้นแต่ภาพของหญิงสาวในเงามืดยังคงฝังลึก ในความคิดของเขาไม่ว่าจะหลับตาหรือหันไปทำกิจกรรมอะไรเขาก็ยังรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ลุกขึ้นมาจากหัวใจ คืนต่อมาสมชายกลับไปทำงานและยังไม่พูดเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังเขาแค่พยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโรงหนังเมื่อคืนนั้นกลับตามมาในฝันทำให้เขาไม่สามารถหลับสนิทได้หลายคืนติดต่อกัน จนกระทั่งวันหนึ่งสมชายได้รับโอกาสไปดูหนังในโรงเดิมอีกครั้งเมื่อเขามาถึงโรงหนังครั้งที่สองเขาไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์ในคืนก่อนหน้านั้นมากนักแต่บางอย่างในหัวใจเขากลับรู้สึกกังวลจนไม่สามารถขับไล่มันออกไปได้ สมชายมาถึงที่นั่ง G13 อีกครั้งและเขารู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติพนักงานต้อนรับมองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกๆแต่ไม่พูดอะไรเขานั่งลงและพยายามหันไปมองที่หน้าจอแต่แล้วก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาขนลุก ในห้องมืดของโรงหนังเขาเห็นเงาของหญิงสาวที่นั่งอยู่ในมุมเดิม เธอทำท่าก้มหน้าเหมือนครั้งแรกที่เขาเห็นเงาของเธอยังคงลึกลับ และไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้แต่สิ่งที่ทำให้สมชายรู้สึกแปลกประหลาดยิ่งขึ้นคือเขารู้สึกถึงความเย็นจากทิศทางนั้นแม้ว่าห้องจะเต็มไปด้วยคน ระหว่างที่เขานั่งดูหนังสมชายเห็นเงาของหญิงสาวที่ยังคงนั่งอยู่อย่างนั้น ไม่เคลื่อนไหวใบหน้าไม่ได้เปิดเผยแต่สมชายเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาหาเขา เขาพยายามทำใจให้สงบและมองไปที่หน้าจอหนังแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมองทางขวาของห้องเขาก็เห็นแสงไฟจางๆส่องมาจากทิศทางที่หญิงสาว นั่งอยู่เหมือนกับว่าเธอกำลังมองมาที่เขาแต่พอหันไปมองใกล้ๆกลับไม่เห็นอะไรเลย ขณะที่หนังดำเนินต่อสมชายเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดขึ้น เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเสียงที่มาจากทิศทางของที่นั่ง G13 ที่เขานั่งอยู่ อย่านั่งที่นี่ อย่ามองมา เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของหญิงสาวในเงามืดแต่เขาก็ไม่ได้ยินมันชัดเจน ความหวาดกลัวเริ่มก่อกลุ่มสมชายเขาหันมองไปรอบๆห้องและพบว่าไม่มีใครสนใจสิ่งที่เขากำลังพบเจอแม้ว่าจะมีคนอยู่มากมายในโรงหนังแต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย สมชายพยายามลุกขึ้นจากที่นั่งแต่เมื่อเขาจะขยับตัวกลับพบว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะหนักอึ้งขาทั้งสองข้างของเขารู้สึกเหมือนถูกตรึงเอาไว้กับที่นั่งเมื่อเขาพยายามยืนขึ้นก็เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้อย่างเต็มที่ ในขณะนั้นเองเสียงกระซิบที่เขาได้ยินกลับดังขึ้นใกล้ๆหูเขามากขึ้น เสียงนั้นพูดว่ากลับไปเถอะอย่าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากหญิงสาวในเงามืดตรงที่นั่ง G13 สมชายรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาจะหยุดเต้นเขาพยายามลุกขึ้นจากที่นั่งอีกครั้งแต่คราวนี้เขาสามารถขยับตัวได้พอเขาลุกขึ้นและหันไปมองที่นั่ง G13 อีกครั้งเขาก็พบว่าไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ความรู้สึกเย็นเยียบยังคงอยู่และทำให้เขาหันหลังวิ่งออกจากโรงหนังทันที เขาหวังว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้จะจบแค่ในโรงหนังแต่ในความเป็นจริงมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์แปลกประหลาดในโรงหนังสมชายรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกบางอย่างตามรังควานแม้เขาจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เขากลับพบว่าในแต่ละคืนเขาเริ่มฝันถึงหญิงสาวในเงามืดบ่อยขึ้นและรู้สึกถึงความหนาวเย็นในอากาศที่ไม่ได้มีเหตุผลเหมือนที่เคยเป็นมา คืนหนึ่งหลังจากทำงานเสร็จสมชายรู้สึกว่าตัวเองต้องไปทำความสะอาดใจเขาตัดสินใจไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านแต่เมื่อเดินไปสักพักเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังตามเขามาทั้งที่เขากลับหันไปดูก็ไม่เห็นใครเลย เสียงก้าวเท้าเบาๆดังก้องในหูเขาจนทำให้สมชายหันกลับไปมองอีกครั้งแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่แผ่ขยายออกไปในสวน ในวันรุ่งขึ้นสมชายตัดสินใจจะไปโรงหนังอีกครั้งเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเขาคิดว่าถ้ารู้จักเรื่องราวของหญิงสาวในโรงหนังมากขึ้นเขาอาจจะรู้ว่าทำไมเธอถึงมาปรากฏตัวในชีวิตของเขา เมื่อเขามาถึงโรงหนังเขารู้สึกถึงความเงียบที่ต่างไปจากปกติพนักงานและคนที่มาดูหนังในวันนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นแม้จะยังมีที่นั่ง G13 ว่างอยู่สมชายก็เลือกนั่งที่นั่นอีกครั้งแม้ว่าจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ทวีความกลัวในใจ ทันทีที่เขานั่งลงเขารู้สึกถึงความเย็นที่คืบคลานเข้ามาจากด้านข้าง ทั้งที่ห้องไม่ได้เปิดแอร์แรงขนาดนั้น เขาหันไปมองทางด้านที่เคยเห็นเงาของหญิงสาว และเห็นเธอ นั่งอยู่ตรงมุมเดิมท่าทางเหมือนกำลังรออะไรบางอย่างหญิงสาว ในเงามืดที่ยังคงก้มหน้า สมชายไม่สามารถละสายตาจากเธอได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มได้ยินเสียงเบาๆดังขึ้นมาจากทิศทางที่เธอนั่งอยู่เสียงเคาะเบาๆคล้ายกับเสียงเคาะไม้หรือเคาะบนผนัง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเธอกำลังเคาะเรียกบางสิ่งบางอย่างสมชายรู้สึกขนลุก และไม่กล้าหันไปมองไปที่หญิงสาวอีกครั้งแต่แล้วเสียงเคาะกลับหยุดไป เขาคิดว่าอาจจะเป็นการสะท้อนเสียงหรือเป็นแค่ความคิดไปเองจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเคาะที่ดังขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันดังมากขึ้นและดังมากจนทำให้เขารู้สึกเหมือนห้องโรงหนังจะสั่นสะเทือน สมชายพยายามทิ้งความกลัวและหันกลับไปมองที่นั่ง G13 ที่เขานั่งอยู่เขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศมันเหมือนกับว่าแรงกดดันบางอย่างจากทิศทางนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาหาเขาเขาเริ่มหายใจเร็วขึ้นและเริ่มมีอาการตกใจ ทันใดนั้นเองไฟในโรงหนังทั้งหมด ก็ดับลงในชั่วขณะหนึ่งก่อนที่มันจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้เขากลัวคือเขาเห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงกลางห้องข้างๆที่นั่ง G13 ท่าทางเหมือนเธอกำลังมองมาที่เขาเธอไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ดวงตาของเธอปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในความมืดรอบตัว สมชายตกใจสุดขีดและพยายามลุกขึ้นจากที่นั่งแต่ขาเขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้ที่พื้นเสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังขึ้นจากใต้พื้นห้องโรงหนังเสียงเคาะเหมือนกับมีใครบางคนทุบตีจากด้านล่างทำให้ทุกคนในโรงหนังหันมามอง สมชายพยายามดึงตัวเองออกจากที่นั่งแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ขาทั้งสองข้างของเขาเหมือนถูกหินหนักๆวางทับเอาไว้เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นจับที่ขาของเขาและในทันใดนั้นความเย็นจากทางด้านที่นั่ง G13 ก็เข้ามาล้อมรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นทุกอย่างในโรงหนังกลับตกอยู่ในความเงียบงันก่อนที่สมชายจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาพบว่าเขากลับมายืนอยู่ที่หน้าประตูทางออกของโรงหนังโดยไม่รู้ตัว สมชายรู้สึกเหมือนฝันไปแต่ทุกสิ่งที่เขาประสบมามันกลับทำให้เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากความจริงที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างติดตามเขามา คืนที่สมชายตัดสินใจกลับไปที่โรงหนังอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูด ให้ต้องกลับไปแม้จะรู้ดีว่าความหลอนและความกลัวกำลังรอเขาอยู่ทุกย่างก้าวก็ตามเขายังจำได้ดีถึงภาพของหญิงสาวในเงามืดและเสียงเคาะที่ไม่สามารถลืมได้แต่ในใจเขาก็ยังคงสงสัยว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไมเขาถึงต้องเป็นคนหนึ่งที่เกี่ยวข้อง เมื่อสมชายเดินเข้าไปในโรงหนังอีกครั้งเขาไม่พบพนักงานคนเดิมที่เขาเคยเจอ แต่อย่างไรก็ตามเขารู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆที่เหมือนจะปกคลุมไปทั่วพนักงานที่เขาพบครั้งนี้ก็ทำหน้าตาเฉยชาเหมือนไม่เคยมีอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้น ยินดีต้อนรับครับ พนักงานกล่าวต้อนรับด้วยน้ำเสียงเรียบๆและพาเขาไปยังที่นั่ง G13 ที่ยังคงว่างอยู่ เมื่อเขานั่งลงสมชายรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างเริ่มซ้ำรอยเขารู้สึกถึงความเย็นจากทิศทางที่หญิงสาว นั่งในคืนนั้นทุกอย่างเหมือนเดิม จนเกินไปแม้จะมีผู้คนมากมายในโรงหนังแต่สมชายกลับรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่คนเดียวในห้องมืดแห่งนี้ สมชายพยายามหันไปมองที่มุมห้องที่เคยเห็นเงาของหญิงสาว แต่ในครั้งนี้เขากลับไม่เห็นเธอเลยแต่ทว่า เสียงเคาะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งจากทิศทางที่เดิมเสียงเคาะที่เป็นเสียงของบางสิ่ง ที่ถูกทุบจากด้านล่างทำให้สมชายรู้สึกหนาวเย็นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาพยายามไม่สนใจเสียงนั้นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสงสัย และความกลัวสมชายคิดว่าเขาควรจะทนอยู่ในที่นี้จนถึงจบหนังและไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พอหนังเริ่มฉายเสียงเคาะกลับดังขึ้นมากกว่าเดิมคล้ายกับมีอะไรบางอย่างกำลังขยับใต้พื้นของโรงหนัง สมชายพยายามมองไปที่หน้าจอเพื่อไม่ให้ใจของตัวเองไปคิดถึงสิ่งที่แปลกประหลาดแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมองที่มุมมืดของห้องเขาจะเห็นเงาของหญิงสาวในชุดเดิมนั่งก้มหน้าราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง แล้วทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยเสียงที่เหมือนกับเสียงหญิงสาว ในเงามืดที่เคยพูดกับเขาเมื่อหลายวันก่อน อย่าอยู่ที่นี่อย่ามองมา สมชายไม่สามารถทนต่อความกลัวได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งแต่เมื่อเขาจะลุกขาเขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับที่นั่งร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้ตามต้องการ ขณะที่สมชายพยายามดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากการตรึงนั้นเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็น ที่เข้ามาใกล้ตัวเขาทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะกลายเป็นเงามืดที่หนาจนทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจน สมชายตะโกนเสียงดังออกมาแต่ก็ไม่สามารถได้ยินเสียงของตัวเองเขามองไปรอบๆและเห็นคนอื่นๆในโรงหนังยังคงดูหนังเหมือนเดิมไม่รู้สึกถึงอะไรแปลกประหลาดเหมือนที่เขากำลังพบเจอ ความหวาดกลัวทวีความรุนแรงขึ้นสมชายตัดสินใจที่จะออกจากที่นั่งและวิ่งออกจากโรงหนังแต่ทว่า ในขณะที่เขาลุกขึ้นเขากลับพบว่าเท้าของเขายังไม่สามารถขยับออกจากที่นั่งได้เหมือนเดิม เขาหันไปมองที่นั่ง G13 อีกครั้งและพบว่า ในที่นั่งนั้นมีหญิงสาว นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ใช่แค่เงาของเธอเหมือนครั้งก่อนแต่เป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างชัดเจนและสวมเสื้อผ้าที่เก่าแก่หญิงสาวมองมาที่สมชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าก่อนจะค่อยๆยิ้มให้กับเขา สมชายกลืนน้ำลายดังเอื้อกเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงดูดไปยังที่นั่งนั้น โดยไม่สามารถหลุดออกจากการควบคุมของมันได้ และในขณะที่เขากำลังจะยื่นมือออกไปเงาของหญิงสาวก็ค่อยๆลุกขึ้นและเดินไปทางประตูทางออก สมชายจึงตัดสินใจวิ่งออกจากโรงหนังอย่างไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่กลับมาเงียบๆในหัวใจของเขากลับรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้หนีจากสิ่งที่ตามมานั้นเลย สมชายไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากความจริงที่ตามมาได้เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขารู้สึกเหมือนว่าโรงหนังยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาทุกการก้าวเดินในชีวิตประจำวันดูเหมือน จะมีบางสิ่งที่คอยจับตามองเขาไม่ว่าจะเป็นการเดินผ่านกระจกในบ้านหรือแม้แต่ในความฝันทุกสิ่งในชีวิตเขากลับกลายเป็นความหลอนที่ไม่สามารถหนีได้ หลายวันหลังจากเหตุการณ์ในโรงหนังสมชายตัดสินใจจะหาคำตอบเกี่ยวกับหญิงสาว ในเงามืด และโรงหนังแห่งนี้เขาเริ่มสอบถามจากคนในละแวกใกล้เคียงถึงประวัติของโรงหนังที่เก่าแก่แห่งนี้ที่เขารู้มาเพียงแค่ว่าโรงหนังนี้เปิดมาตั้งแต่ยุคสมัยเก่าแล้ว และมีการปรับปรุงใหม่หลายครั้งจนทำให้มันดูเหมือนจะยังคงอยู่ในสภาพที่ดี แต่เมื่อสมชายพูดถึงเรื่องหญิงสาวในเงามืดพวกเขากลับนิ่งเงียบ และไม่ยอมพูดอะไรเพิ่มเติมเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่คนในย่านนี้พยายามปิดบัง ในที่สุดเขาได้รู้ข้อมูลจากคนแก่คนหนึ่งที่เล่าเรื่องราว ในอดีตของโรงหนังให้ฟังโดยบอกว่าในช่วงก่อนที่โรงหนังจะปรับปรุงใหม่ เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งมาดูหนังบ่อยๆ เธอเป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่ายแต่ทว่ามีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นขณะเดินทางกลับบ้านในค่ำคืนหนึ่ง หลังจากที่มาดูหนังที่โรงนั้นทุกคนในละแวกนั้นเชื่อว่าเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันแต่ไม่มีใครเคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ คนแก่คนหนึ่งกล่าวต่อว่า บางคนบอกว่าเธอยังอยู่ที่นั่น เธอเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถจากไปได้ หรือบางทีอาจจะเป็นเจ้าที่ที่คอยดูแลสถานที่นั้น สมชายฟังเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกขนลุกแม้ว่าเขาจะอยากเชื่อว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหรือความเชื่อแต่เขากลับไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาพบเจอในโรงหนังได้ หลังจากนั้นเขาตัดสินใจไปหาคำตอบให้กับตัวเองเขากลับไปที่โรงหนังอีกครั้ง ในวันธรรมดาที่ไม่มีการฉายภาพยนตร์ เพื่อสำรวจ ให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขารู้สึกและเห็นนั้น ไม่ใช่แค่ความกลัวที่เกิดจากจิตใจของเขา ในวันนั้นเมื่อสมชายเดินเข้าไปในโรงหนังเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เงียบสงบอย่างแปลกประหลาดทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง ตั้งแต่เสียงฝีเท้าของเขาไปจนถึงลมหายใจของตัวเองทุกสิ่งในโรงหนังเหมือนจะขาดชีวิตไปแล้ว สมชายเดินไปที่นั่ง G13 ซึ่งยังคงว่างอยู่เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้พอเขานั่งลงเขาก็สัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่แปลกไปจากปกติความเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากที่นั่งนั้น ในขณะที่เขากำลังนั่งเงียบๆเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านหลังเสียงเหมือนกับการขยับของบางสิ่งแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วในช่วงขณะนั้นเขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของเขาเป็นเสียงของหญิงสาวที่เขาเคยเห็นในโรงหนังเสียงนั้นพูดว่า อย่ากลัวนะฉันไม่ต้องการให้ใครมาที่นี่อีกแล้ว สมชายรู้สึกถึงความเศร้าและความว่างเปล่าที่ลอยมาจากเสียงนั้น เขาเริ่มรู้สึกว่าหญิงสาว ในเงามืดไม่ได้เป็นเพียงแค่วิญญาณที่ติดอยู่ในโรงหนังแต่เธอเป็นตัวแทนของความทุกข์และการสูญเสียที่ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ เมื่อสมชายลุกขึ้นจากที่นั่ง G13 เขาก็พบว่าความหลอนนั้นค่อยๆจางหายไปในที่สุด เขาก็รู้ว่าหญิงสาว ในเงามืดไม่ได้ต้องการการปลดปล่อยใดๆ แต่เธอต้องการให้คนที่มาเยือนเข้าใจถึงการเสียสละและความเศร้าที่เธอได้เผชิญ ก่อนที่จะออกจากโรงหนังสมชายมองไปรอบๆอีกครั้งและครั้งนี้เขาก็เห็นภาพที่ชัดเจนหญิงสาว ในเงามืดยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องเธอไม่ได้มองมาที่เขาแต่เธอยิ้มให้เขาด้วยความสงบ